When I'm with you.
ลิซ่า ปังไม่แผ่ว ท่าเต้นทุบสะโพก แรงเกินต้าน ใน เอ็ม วี When I With You กระแสแรง จน วาย จี ยังต้องรีบขยับ แฟนๆ สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเล่าให้ฟัง วันนี้แอดตื่นเต้นมาก เพราะจะมาพูดถึง เอ็ม วี ที่ปังปุริเย่สุดๆ ไปเลย นั่นก็คือ เพลง When I With You ของน้องลิซ่า ที่ featuring กับไทล่า เชื่อว่าทุกคนต้องได้ดูแล้ว และถ้ายังไม่ได้ดู บอกเลยว่าต้องรีบไปดูเดี๋ยวนี้ เพราะมันดีมาก ดีจนแอดไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วจริงๆ เริ่มจากตัว เอ็ม วี กันก่อนเลย บรรยากาศคือแบบว่า อินเตอร์สุดขั้ว ทุกซีนคือคุณภาพระดับโลก สวย หรู ดูแพง สายปาร์ตี้ตัวแม่สุดๆ น้องลิซ่ากับไทล่า มาในลุคที่ทั้งเซ็กซี่ ทั้งมั่นใจ แถมสไตล์การแต่งตัว คือเกินต้านมาก เห็นแล้วแอดอยากลุกขึ้นไปเต้นตามเลย และที่เด็ดสุดคือ ท่าเต้น โอ้โห ท่อนฮุกนี่ ฟาดมาก ฟาดจริง ฟาดจัง โดยเฉพาะท่าทุบสะโพก ที่สองสาวสะบัดสะโพก ใส่กล้องแบบมั่นๆ แล้วกระแทกจังหวะปังๆ คือจำติดตาไปเลย แอดดูแล้ว วนไปไม่รู้กี่รอบ อยากให้ทุกคนไปดู และมาคุยกัน ว่าชอบซีนไหนที่สุด แต่เดี๋ยวก่อน ความปังของน้องลิซ่า ก็ไม่วายมีดราม่ามาขัดขาตามสูตร แอดเห็นโพสต์ใน X จากแฟนๆน้องลิซ่า ที่พูดถึงพฤติกรรมของค่าย วาย จี แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไงกันนะ เขาโพสต์ว่า ลิซ่าโดนหาว่า เห็นแก่ตัว เพราะไม่แชร์เรื่อง comeback แต่ไม่มีใครพูดถึงพฤติกรรมของ วาย จี เลยว่า ทุกครั้งที่ลิซ่ามีโปรเจกต์เดี่ยว วาย จี ก็มักจะปล่อยทีเซอร์ของวงออกมา แบบปุบปับทันที เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดกับสมาชิกคนอื่นเลยนะ มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียว แต่เกิดมาแล้วมากกว่า ห้า ครั้ง และมันเกิดขึ้นทุกครั้ง ที่ลิซ่ากำลังมีผลงานเดี่ยว อ่านแล้วแอดแบบว่าไม่ได้แปลกใจเลย เพราะเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของ วาย จี หลายครั้งแล้ว คือแอดว่ามันสองมาตรฐานชัดๆเลยนะทุกคน ทำไมทุกครั้งที่น้องลิซ่ากำลังจะเฉิดฉาย ไม่ว่าจะปล่อยเพลงเดี่ยว ทำโปรเจกต์กับแบรนด์ระดับโลก หรือมีโชว์ใหญ่ วาย จี ถึงต้องมาปล่อยทีเซอร์ของวง แบบจงใจเบี่ยงความสนใจ แบบนี้มันไม่แฟร์เลย น้องลิซ่าทุ่มเทขนาดไหน ความสามารถล้นเหลือแค่ไหน แต่เหมือนถูกถ่วงไว้ ไม่ให้เปล่งแสงเต็มที่ พฤติกรรมแบบนี้ของ วาย จี ไม่เพียงแต่ไม่ยุติธรรมกับลิซ่า แต่ยังสะท้อนถึงการบริหารที่ขาดวิสัยทัศน์ ในฐานะค่ายใหญ่ระดับโลกอีกด้วย เพราะศิลปินที่ควรถูกสนับสนุน กลับกลายเป็นเหมือนถูกถ่วงไว้ แต่ลิซ่าก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่มีอะไรจะหยุดเธอได้ แม้จะพยายามกลบแสงของเธอแค่ไหน แต่สุดท้าย ออร่าก็ยังเปล่งประกายอยู่ดี และยังเจิดจรัสยิ่งกว่าเดิมด้วย กลับมาที่ความปังของ เอ็ม วี When I With You กันต่อ ตอนนี้กระแสท่าเต้น ทุบสะโพก นี่แรงมาก บน TikTok แบบระเบิดระเบ้อเลย เหล่าเหล่า TikToker สายแดนซ์ สายแฟชั่น สายฮา ต่างพากันลุกขึ้นเต้นตาม แบบสนุกสุดเหวี่ยง มีทั้งคลิป cover และคลิปแซว แบบขำๆ ท่าทุบสะโพก ที่ลิซ่ากับไทล่าสะบัดสะโพกแบบแซบๆ ทรงพลังนี่ กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกแล้ว แอดเห็นแล้วอยากลุกไปฝึกเต้นเองเลย ทุกคนลองไปดู แล้วอัดคลิป challenge กันนะ กระแสนี้มาแน่ ไม่เอาแน่นอน พูดเลยว่า คู่ดูโอ ลิซ่ากับไทล่านี่ลงตัวสุดๆในยุคนี้ เอ็ม วี สวย เพลงติดหู ท่าเต้นปัง แถมสร้างโมเมนต์ให้แฟนๆ ได้สนุกไปด้วยกันทั่วโลก แอดรักท่านี้ รักสองสาวนี้ และรักเพลงนี้มาก ทุกคนคิดยังไงกับ เอ็ม วี นี้ และคิดยังไงกับดราม่าที่เกิดขึ้น มาคุยกันในคอมเมนต์นะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องเล่าให้ฟังด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า